วันนี้ก็จะพามาปลูกมะพร้าว น้ำหวานนะครับ ต้นเล็กๆวันนี้นะครับ เราก็จะมีสระน้ำของเราเองนะครับช่วงนี้ ปลูกเสร็จนะครับเราก็ต้อง รดน้ำสักหน่อยนะครับผม ปลูกเสร็จเราก็ต้องรดน้ำนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆน้ำ อันนี้ก็มีการรดน้ำตัดหญ้านะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นต้น ขี้เหล็กนะครับ คือ ปลูกก็รดน้ำด้วยนะครับ ต้นขี้เหล็กนี่ มีไว้สักสิบต้นนะครับ อย่างละสิบต้น ที่ ขอบสระของเรา ปลูกไว้ละอย่างละสิบต้นสิบต้นนะครับ แต่ต้นไผ่นี่จะเยอะหน่อยเราปลูกไว้ร้อยต้นนะครับผม ไผ่ก็จะมีไผ่ เลี้ยงไผ่กิมซุงครับ เมื่อก่อนเราจะมีทุ่งหญ้านะครับ นู่นก็จะเป็นทุ่งหญ้าของเรา นะครับนู่นก็สวน ถั่วลิสง ฝั่งนี้ก็เพิ่งจะได้มาปลูกนะครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะปลูก ได้สาม สี่อย่างแล้วนะครับ เป็นชะอมนะครับปลูกชะอม ชะอมของเราก็ปลูกไว้ ยี่สิบต้นนะครับผม อันนี้เป็น พืชที่ขึ้นง่ายนะครับ ขึ้นง่ายโตเร็ว ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับผม ก็ เสร็จจากปลูกตรงนี้แล้วเราก็จะไปปลูก นะครับไปปลูกเงาะนะ ก็จะมีพันเงาะนะครับ นี่ขุดหลุม ขุดหลุม แล้วก็ใช้โพลีดันใช่ไหม เอาไว้ฆ่าเชื้อฆ่าปลวก วิวสวยครับผม นี่เลยนะครับ เย็นสบายนะครับ ไผ่ของเราก็เริ่มติดแล้วนะครับ เพื่อน ไผ่นะครับ ที่จริงแล้วเราก็จะทำสวนไผ่ด้วย สวนไผ่ของเราก็เพิ่งลงนะครับ ลงได้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับผม ก็จะติดประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น กิมซุงนะครับ อันนี้จะเป็นไผ่เลี้ยงนะครับเพื่อน นี่นะครับ ติดแล้วครับไม่มีตายนะครับผม ติดแบบเสมอ นี่นะครับ สวนไผ่นะครับ แต่ฝั่งนู้นเราเราปลูกพวกเงาะนะครับ เงาะลองกองนะครับผม เขาเพิ่งลงนะครับ อันนี้เราจะปลูกไว้แค่ หนึ่งร้อยต้นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้เลี้ยงนะครับที่ ปลูกไว้นานแล้ว ก็ กำลังแตกหน่อนะครับผม นี่เลยนะครับ ลำไย ลำไย เอาไว้ใช้ทำ พวกเฟอร์นิเจอร์เก้าอี้ ก็แค่นั่งนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม